บอสโจยมนินทร์ออกมาเตือนเด็ดขาดสำหรับช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะพี่น้องเป็นช่องที่เปิดหน้านะคะ ช่องนี้เป็นช่องเปิดหน้าแต่ว่าทำข่าวลบๆให้กับศิลปินสาวน้อยทำให้ศิลปินสาวน้อยทะเลาะกันทำให้ เอฟ ซี สาวน้อยทั้งวงหนึ่งวงสองเกิดความเข้าใจผิดทำให้ เอฟ ซี สาวน้อยเกิดความเกลียดชังกันของศิลปินในวง แยกพรรคแยกฝ่ายแยกพวกนะคะพี่น้อง และล่าสุด บุคคลท่านนี้ที่บอสได้ออกมาโพสต์และก็ได้เอ่ยชื่อช่องออกไปสาวเนยได้เข้าไปเบิงปัจจุบันที่สาวเนยกำลังนั่งอัดคลิปอยู่นี้นะคะพี่น้อง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะกำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ในช่อง YouTube ของตนเอง และได้เหลือบไปเห็นคอมเมนต์ที่โดนปักหมุดไว้นะคะ นั่นคือคอมเมนต์ของทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นช่อง YouTube หลักของทางบอสโจยมนินทร์นั่นเองค่ะสำหรับโพสต์นี้ค่ะพี่น้องหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการออกมา โพสต์ประมาณว่าช่อง YouTube พี่หญิงพารวยทำ YouTube เล่าข่าวเกี่ยวกับตัวผม วงผมและศิลปินวงผม อย่าให้เกินขอบเขตมากนัก อย่ามาพูดให้เกิดความเสียหายอ่ะเสื่อมเสีย และทำให้บุคคลอื่นเกลียดชังตัวผมและบุคลากรในองค์กรสาวน้อย อย่ามาเกาะกระแสอ้างว่ารักอุ๋งอิง แล้วมาพูดให้คนเกลียดชังผมและองค์กรสาวน้อย ทั้งที่ข้อมูลบางข้อมูลไม่เป็นจริง อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ แฟนๆสาวน้อยเป็นหูเป็นตาให้ตลอด เตือนครั้งที่หนึ่ง นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ก็มีอีกโพสต์หนึ่งอะไรออกมาเตือนช่อง YouTube พี่จิ๊ก แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นเตือนช่องของพี่หญิงพารวย ช่องนี้สาวเนยก็บ่เคยเห็นคือกันนะคะบ่เคยได้ยินก็เลยเข้าไปเบิ่งพอเข้าไปเบิ่งแล้วก็เห็นว่ากำลังไลฟ์สดอยู่บ่ได้เบิ่งดอกว่าเพิ่นเว้าเรื่องอิหยังแต่ก็เหลือบไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกปักหมุดไว้นั่นก็คือคอมเมนต์ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเป็นช่อง YouTube หลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาคอมเมนต์บอกว่า ช่องนี้ห้ามมาพูดถึงผมและลูกผมและศิลปินองค์กรสาวน้อยของผมอีกต่อไป โอ้โห อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องนี้ห้ามมาพูดถึงผมและลูกผมและศิลปินสาวน้อยอีกต่อไป คือเด็ดขาดมากๆ แล้วก็โดนปักหมุดนะคะ เป็นความเป็นความคิดเห็นที่ มีคนให้ความสนใจเยอะที่สุดนะคะ ก็ขึ้นมานะคะ เป็นหมุดขึ้นมา สาวเนยก็ไม่ทราบว่าปักหมุดหรือว่ามันเป็นความคิดเห็นที่คนให้ความสนใจเยอะมาเลยเด้งขึ้นมาเนาะ ก็เข้าไปดูนี่แหละค่ะ ก็เห็นว่าบอสเด็ดขาด บางคนบอกว่าเนี่ยบอสทำอะไรอยู่บางเรื่องเนี่ยทำไมบอสไม่จัดการบ้าง บอกก่อนว่าคำว่าบอสเนาะค่ะพี่น้อง จัดการอีหยังแน่นอล่าสุดก็ไปจัดการหลังเวทีประเด็นดราม่าของวงสองจักสิจัดการยูทูบเบอร์จักสิจัดการองค์กรจักสิจัดการโลกโซเชียลจักสิจัดการหนังคายอ้อภาพยนตร์คายอ้อจักสิจัดการอีหยัง คนเป็นบอสเขาต้องโฟกัสเรื่องที่มันสำคัญก่อน แล้วค่อยทยอยทยอยมาเรื่องที่มันเสียหายเรื่องที่ทำให้แบบ มันเป็นมานานแล้วทุกคนเข้าใจไหมมัน มันมีมาประปรายสาวเนยก็บ่ค่อยได้ว่าได้เฮ็ดข่าวบ่ค่อยได้เฮ็ดข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ค่อยได้เสพข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงปานใดเพราะว่าเฮ็ดหลายวงซะเหลือเกินค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอหันมาเสพในช่วงนี้เนาะ สองสามมื้อมาเนี่ยก็เห็นว่ากระแสเนี่ยก็คือ โอ้โห มาม่าแบบมาเป็นคัพมาเป็นถ้วยมาเป็นอ่าง ก็ไม่ทราบว่าศิลอ่าขออภัยค่ะก็ไม่ทราบว่าวงอ่าวงไปทำอะไรให้ยูทูบเบอร์บางคนยูทูบเบอร์บางคนที่เฮ็ดเปิดหน้ากะแน่ปิดหน้ากะแน่ แต่ว่าเว้าทำเป็นเหมือนปกป้องศิลปินในวงสาวน้อยทำเป็นเหมือนปกป้องน้องอุ๋งอิ๋ง แต่กลับไปทำร้ายบุคคลอื่น เด็กคนอื่นอย่างเช่นน้องฮักแพงเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นประเด็นในตอนนี้ คือบางทีเอาเรื่องเก่าๆน้องสาวเนยไปเห็นมาเนี่ย ไปขุดตั้งแต่สมัยน้องมีแฟน คือไม่เข้าใจว่าคนเรามีแฟนมันก็ผิด แล้วน้องมีแฟนอายุน้อยก็จริง แต่มันก็เรื่องของเขา ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้มีแฟนเขาก็ทำงาน เก็ตไหมคะทุกคนเขาก็เฮ็ดงาน ปัจจุบันนี้ก็อย่าไปอิหยังกับเขาหลาย คนเฮามันมีอดีตอยู่แล้ว มักบ่มักก็เก็บไว้ในใจนะคะ สิพามาเบิ่งคอมเมนต์โพสต์นี้บัดที่นี่พี่น้อง โอ้โห ตอนนี้นะคะพุ่งไปกว่าห้าร้อยคอมเมนต์ บอสก็ได้ให้เขามาคอมเมนต์ต่อบอกว่า ปกติผมไม่เคยโพสต์แบบนี้เลย นี่คือการเตือนครั้งแรก มีคนชม มีคนดูได้ยอดวิวได้รายได้ไปกันใหญ่เลย บอสก็พูดแบบนี้เนาะ ในบัดที่นี่คนก็เข้ามาให้กำลังใจบอส ให้กำลังใจบอสนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นช่องนี้จนได้นำไปเบิงนอนะคะ คนก็ว่าสิค่ะพี่น้องสุดยอดเลยบอสมื้อนี้บอสก็คือสุดยอดแห้ง อ่า คือบอสคือวันนี้คือให้ซีนบอสเต็มๆขึ้นมาสิค่ะพี่น้องสำหรับบอสโจยมนินทร์เนี่ย คนก็ให้กำลังใจหลาย บางคนก็บอกว่าเคยเขาไปฟังแล้ว ฟังไปฟังมามันไม่มีสาระ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะส่งหลังๆก็คือเลอะเทอะไปใหญ่ เนี่ยข่อยรอเจ้าโพสต์โดนแล้วสุดยอดละหัวหน้าเรือใหญ่สายป่วนนะคะ เชียร์อยู่ผู้หนึงแต่ได้อีกผู้หนึงอ่า แก๊งนี้มีทั้งหมดหกช่องขึ้นมาสิค่ะพี่น้อง ก็ไปตามดูกันเอาไปหาเบิ่งเอาช่องได้แน่สาวเนยกับบ่ทราบคือกันว่าสาวอ่ะ อ่าสาวเนยบ่ทราบว่าแต่ละช่องนี่เป็นไผแน่แก๊งนี้ผู้ใดแน่นะคะ เพราะว่าก็บ่ได้ไปติดตามอีหลี คนกะเข้ามาเนี่ยต้องจัดการแล้วนะสิค่ะพี่น้องอ่าบอสก็คือต้องเด็ดขาดแล้วนะ แมนยูนุ่มโจตอนแรกก็ดีอยู่หลังๆมาเลอะเทอะนะคะ หมดกันช่องไม่แง่หนีนะสิค่ะพี่น้อง เขาไปเบิ่งได้ค่ะพี่น้องอ่า และกะ ในไลฟ์สดตอนนี้ก็มีการบอกถึงประเด็นนี้ล่ะค่ะพี่น้องประเด็นอ่าที่ว่า ถูกสั่งห้ามกะถาเบิ่งต่อไปในอนาคตว่าบุคคลท่านนี้นะคะ ช่องพี่หญิงพารวยเนี่ย เขาจะมีการเปลี่ยนคอนเทนต์ไหม พูดถึงสาวน้อยไม่ผิดนะคะ แต่ว่า หรือพูดถึงหมอลำวงไหนไม่ผิดแต่อย่าไปเสี้ยมให้ศิลปินเขาทะเลาะกันนะคะ ทุกคนเท่ากับดูเข้าที่เท่าเป็นสื่อและบัดที่นี่ แต่ว่าอาจจะบ่มีสิทธิ์แล้วนะคะทรงนี้อาจจะบ่มีสิทธิ์ได้บอกถึงบอสโจอีกต่อไปแล้วบ่ได้บอกถึงสาวน้อยอีกต่อไปแล้วเพราะว่าบอสนี่สั่งห้ามแล้วว่าช่องนี้ห้ามพูดถึงผม ศิลปินและลูกน้องในองค์กรผมอีกต่อไปนี่คือเด็ดขาดมากๆแล้วจังใดกะฝากเป็นกำลังใจให้ทางคณะผู้บริหารเนาะต้องจัดแจงอีหยังเยอะแยะมากมายค่ะอ่าก่อนทิ้งท้ายไปก็เลื่อนมาเห็นทางโพสต์ผู้จัดการมะเดี่ยวก็ได้มาโพสต์บอกว่า ทำเป็นออกมาทำคอนเทนต์ปกป้องเป็นห่วงศิลปิน แฝงตัวหาแดกกับคอนเทนต์ลบๆ จักเรื่องจริงบ่จริงสรรหามาเว้าอีเฒ่าหนังหยาบเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องอ่าแล้วบัดที่นี้บอสก็ได้ไปแชร์บอกว่าว่าละตัวเพิ่นว่าสิค่ะ ผู้จัดการมะเดี่ยวก็คือไม่ยอมเหมือนกันนะ ก็ได้มาเห็นอ่าบอสนกกับเขาไปคอมเมนต์โอ้ยสับไปจมให้เพิ่นอ่าให้เพิ่นอัดลงโลดประมาณนี้ค่ะ เพิ่นอัดลงกับแบบ คืออัดลงก็อัดแต่เรื่องที่แบบทำให้วงบอสก็บอกแล้วแม้แต่คนในวงก็ห้ามทำคลิปที่ทำให้ซอ เสียดไปทางดราม่านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำนะคะ